สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับช่องร้านพระ .com กันอีกแล้วครับก่อนอื่นผมก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์และอย่าลืมกดซับะไครตให้ทางช่องทางร้านพระเราด้วยนะครับวันนี้ผมก็มีเหรียญอีกหนึ่งรุ่นครับที่มาให้ชมกันเราไปชมพร้อมกันเลยครับหลวงปู่ทวดวัดพระโคครับรุ่น9้าหามงคลครับจะสร้างมาปีพศ2540ครับจังหวัดสงขลา ราคา200บาทถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้เลยครับเข้ามาชม EP ก่อนหน้าได้กันเลยครับมีให้เรียกกันเยอะสำหรับคลิปต่อไปผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลงฝากกดติดตามช่องร้านพระด้วยนะครับติดต่อร้านพระ .com เบอร์โทร099 484 87 87 099 484 87 87ครับ กดติดตาม YouTube ล้านพระคอมเพจล้านพะ com, Facebook, ระคอม Facebook ล้านพระคอมกดซับตะไคร้กดติดตามติดต่อทางคอมมิ์ได้เลยครับรับประกันพระแท้ตามหลักมาตรฐานสากลนิยมครับหากพบว่าเกยินดีคืนเงินครับเมื่อลูกค้าได้ทำการซื้อขายสินค้าแล้วรบก,กวนลูกค้า แช้งที่อยู่ในการจัดส่งครับทางเราจะดำเนินการจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์ต่อไปครับหลวงปู่ทวดวัดพระโคครับรุ่น9มหมามงคลครับจัดสร้างเมืปีพศ2540ครับจังหวัดสงขาราคา200บาทถ้าสนใจติดต่อร้านพระ .com หรือโทร0994848787ครับ สำหรับคลิปหน้าผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลงอย่าลืมกดติดตามช่องร้านพระ .com ด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ